ผม ก็ Concert นี้ก็จะมีในวันที่
7 พฤษภาคมนี้นะครับ
ฮ106
106ครับก็
ซึ่ง
Concert จะเริ่มบ่าย 3 โมง
ใช่ครับ ซึ่งใน Concert เนี่ยก็มีศิลปินมากมาย ซึ่งนอกจากพวกเราแล้วยังมี
ครับ
guest พิเศษ
ใช่
มีโค้ชจากรายการของพวกเรานะครับ
รายการ
แล้วก็ที่สำคัญมีศิลปินกลุ่มนะครับนั่นก็คือ ETC ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี guest อีกหนึ่งคนก็คือน้องเมย์นะครับที่เป็นรู้จักแจม
ใช่ครับ
Concert ของพวกเรา
มีอีกไม่ใช่มีแค่นี้ ใช่แต่ก็ยังมีเดี๋ยวก็ไปเจอกันวัน Concert ครับ
ครับ
ความสนุก
ดูหน้าพวกเราก็รู้แล้ว
ใช่
จริงๆความสนุกเนี่ยจะสมกับชื่อ
อืม
Concert นะครับว่าแรงจริงๆนะครับ
ครับ ธีมของเรา
ใช่ครับซึ่งจะรวมความแรงในทุกแบบในความสุข โดยเฉพาะด้านเสียงครับเราจะมีการจับคู่ battle กัน ซึ่ง จะเป็นการ battle ที่แตกต่างออกไปจากครั้งก่อนๆที่ได้เห็นมา
ครับ อืม
ยังไงอยากให้ลองติดตามกันดูผมเชื่อว่าเป็นอีก Concert ที่ดี
พลังเสียงเพลงเตรียมเพลงกันมาพร้อมเลยใช่ไหมคะ
พร้อมมาก
ใช่ครับเราจะมีทั้งเพลงที่เป็นซิงเกิลของพวกเราเอง
ครับ
แล้วก็มีเพลงซึ่งนำมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่
เป็นโชว์
เป็นโชว์ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกเขาว่าจะมี battle ด้วยกับระหว่างโค้ชแล้วก็หลายๆคนในวง จริงๆตอนซ้อมเราประมาณ6 ชั่วโมงกว่าครับแต่ย่อเหลือครึ่งชั่วโมงซึ่งก็
<laughs> ใช่เหรอ
น้อยไปไหม
มันด้วยซ้ำนะ
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงประมาณนั้น
ถ้ามีคนดูนะ
ครับน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงครับ
เพราะว่าจัดเต็มนะ
คงไม่เกิน ใช่ครับ
ตอนนี้ซ้อมอะไรกันไปถึงไหนแล้วคะแต่ละ
ตอนนี้มีการคุยกับ Music Director ครับแล้วก็แชร์เพลงกันว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหนครับอยู่ในขั้นตอนนั้นมากกว่าแต่ว่าทุกคนพร้อมมากๆอยู่แล้วครับก็คือวันนี้ก็เป็นการเหมือนกับประกาศว่าเนี่ยพวกเราพร้อมแล้วยังไงอยากให้ทุกคนมาชม
นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมที่เร็วๆนี้จะเกิดขึ้นครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ไปเช็คความแรงนะไปเช็คความแรงแล้วก็รายละเอียดจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ที่Facebook ครับ I am S I am Official แล้วก็ Twitter I am_SIam ครับ
จริงๆรายละเอียดใน Concert เรารู้หรือยังคะว่าเราจะต้อง
ครับ
battle กับใครอะไรยังไง
รู้แล้วแต่ต้องอุบไว้ครับต้องอุบไว้เพราะว่าด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าศิลปินของเรามาจากเวทีเดียวกันซึ่งมันก็ทำให้การจับคู่อะไรหลายอย่างก็อาจจะมีคู่ที่เราไม่เคยเห็นในรายการ
ใช่ครับ มันเป็นการรวมของ3แชมป์
อืม
มี3แชมป์มีโชว์กันของ3แชมป์จากรายการนะครับแล้วก็มีการ battle ระหว่างโค้ช กับ ลูกทีม หรืออะไรแบบนี้ที่เกิด ขึ้น ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอ่ะแล้วก็คือนอกเหนือจากสิ่งอื่นๆคือมันเป็นค่าย I am แล้วเรามีคนอื่นซึ่งเข้ามาในค่ายเราคนกลุ่มหนึ่งก็คือ ETC ซึ่งมันน่าสนใจมากๆอยากให้ลองมาชมกันดูครับ
อย่าง ETC จะมีเราจะไป battle กับ ETC ด้วยไหมคะ
แน่นอนครับผม ครับยังไงอยากให้ชมกันว่าเป็นยังไงว่าพี่หนึ่งจะ มาร้องลูกทุ่งกับนนท์หรือเปล่าหรือว่าจะมาเต้น
ใช่
สบายๆกับหนุ่ม
ครับ
<laughs> สบายสบาย
นะฮะ
มาครับ
แล้วถามอุ้มหน่อยค่ะเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผมก็เตรียมตัวล่วงหน้าไว้แล้วฮะ ว่าจะเจออะไรบ้างนะปีหนึ่งใช่ครับปีหนึ่งแล้วก่อนได้แชมป์พร้อมมาก
พร้อมมาก พร้อมก่อนได้แชมป์ได้แชมป์เมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วเตรียมตัวมาปีนึง
ปีหนึ่ง
เพลงเตรียมไปทั้งหมดกี่เพลงคะสำหรับตัวเอง
ตอนนี้ยังไม่รู้ฮะยัง ไม่แน่ครับว่าจะร้องกี่เพลงแต่ต้องไปรอติดตามใน Concert ครับ
เห็นบอกว่าเป็นฟรี Concert ด้วยอยากให้ฝากช่องทางในการ อยากคนสำหรับคนที่อยากได้บัตรอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เนื่องจากเป็นฟรี Concert นะครับเราเขาเรียกว่าเป็นการตอบแทนผู้บริโภคจริงๆนะครับแล้วก็
อืม อืม
อยากให้ทุกคนได้เข้ามาชม
เอาทางการมาก
อยากให้ทุกคนมาชม Concert กันอย่างมีความสุขจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งต้องขอบคุณ S นะครับที่จัด
อืม
Concert ดีๆแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดของการรับบัตรได้นะครับใน Facebook I am
I am as I am official นะครับแล้วก็ Twitter I am _as I am ครับ
ครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมการทูบนะครับ
อืม
ซึ่งเหมือนกับการเป็นคาราวานไปเดินตามสถานที่ต่างๆจัดด้วยกันประมาณ2วัน
อืม ครับ
นะครับยังไงก็อยากให้ติดตามรายละเอียดกันดูครับผมครับ
ฝากแฟนๆหน่อยไหมคะควรเตรียมตัวยังไงมาบ้าง
เตรียมความแรงมา
ครับผมเชื่อว่า ใครที่ตั้งใจจะมาชม Concert จริงๆ จะต้องเตรียมตัวมาอยู่แล้วสมกับชื่อความแรงนะครับ
ใช่
ยังไงก็เตรียมเปิดใจและเตรียมมาสนุกกับพวกเราครับผมซึ่งเราเชื่อว่าเป็น Concert หนึ่งซึ่งสนุกสนานแน่นอนใช่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พวกเราสนุกกันมาก
ฝากวันต่อ